กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว deck กำเกตกันนะครับ ซึ่งเป็น deck ของนางเอกประจำภาค Dear Days นะครับ โอเคครับ ใบแรกใบนี้นะครับ text ข้างบนก็จะเป็น resist นะครับ text auto นะครับ rear guard เมื่อตัวนี้ตีฮิตบังคับหงายหงาย dam หนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น con นะ ระหว่างที่ตัวนี้โจมตีนะครับ ถ้าเราทำการ Persona Ride ใน turn นี้นะครับ ตัวนี้บวก ห้าพัน แล้วก็คู่แข่งจะต้องการ์ดสองใบขึ้นไปจากมือ ตัวนี้นะครับ key key deck นี้ก็คือกำเกตนะครับ skill con ข้างบนนะครับ เมื่อทำการ Persona ทำให้แถวหลังได้รับความสามารถของ Persona ไปด้วยนะครับ ก็คือบวกหมื่นทั้งสนามมาแหละ แจกพลังทั้งสนามก็รวม van ด้วยนะครับ ก็ทุกตัวเลยหกใบ skill active นะครับเขาหนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่งนะครับ เลือกการ์ดจากมือ call ลงหลังหลังมันนะครับ ก็คือหลัง van และตัวนั้นบวกหมื่นและตัวนั้นจะสามารถโจมตีจากแถวหลังได้นะครับ แล้วก็ skill auto ข้างล่างนะครับ เมื่อตัวแถวหลังเราจบการต่อสู้นะครับ ก็คือตีเสร็จตีไหนก็ได้ตี van ตี rear หรือตีไหนก็ได้ เอาตัวนั้นเข้า soul นะครับจั่วหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นของ sup กำเกตนะครับ ตัวนี้เทคจะเกิดก็ต่อเมื่ออยู่หลัง van เท่านั้นนะครับ เมื่อจบที่ตัวนี้โจมตีนะครับ ถ้า vanguard คู่แข่งยืนเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า สามารถ soul blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งนะครับ เลือก vanguard ของเราหนึ่งใบที่ติดชื่อกำเกตนะครับ ตัวนั้นบวกหมื่นและบวกได้จนจบ turn นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น ride line เกรดสองบัตดางนะครับ skill ก็เมื่อตัวมันเข้า van หรือ rear เขาหนึ่งเลือก retire rear guard ใบอื่นหนึ่งใบ เราเลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับ แล้วได้บวกหนึ่งตัวสามัญนะครับ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear ครับ เอาการ์ดหนึ่งใบจาก drop ยัด soul เปิด top สามหาชื่อที่เหมือนเอาตัวที่ยัด soul เข้าไปนะครับ call ลงมาแล้วสับ deck เมเปิลครับ skill ใช้แค่ข้างบนนะครับ skill เกิดจากช่อง drop เมื่อมีการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า เข้าสู่ช่อง vanguard โดยการ ride ในช่วง ride phase นะครับ ถ้าเราไม่มีการ์ด unit ที่มีชื่อเมเปิลนะครับ call ตัวนี้ลงช่อง rear guard ได้จาก drop โอเคครับ ตัวนี้นะครับ เขาหนึ่ง soul หนึ่งเปิด top สามนะครับ ถ้าเป็นการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่า call ลงช่อง rear guard ครับ ถ้าเป็นพวกสามหรือพวกออเดอร์อะไรพวกนี้ก็เอาขึ้นมือเอา แต่เลือกได้แค่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็สับ deck ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าใน soul นะครับ ตัวนี้จะได้รับความสามารถ boost และ power ห้าพัน ครับ อันนี้ Pain Killer นะครับ เมื่อจบ battle ที่ตัวนี้ boost soul หนึ่ง retire ตัวนี้แล้วก็จั่วครับ ride line เกรดหนึ่งครับ เป็นบัตเตอร์จาวาลิน ถ้าตัวนี้ถูกบัตดัก ride ทับนะครับ เปิด top deck หนึ่งใบ แล้ว call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest นะครับ อันนี้ก็ พี จี ปกติครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใน turn เราถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า ตัวนี้บวก ห้าพัน ครับ อันนี้ก็ over เหลืองนะครับ แจกแจกการ drive check ให้ rear guard อันนี้ก็ฟูลเบลเป็น ride deck เกรดศูนย์ครับ แล้วก็คียัดไส้ รอเพิ่ม shield heal กันตีหลายครั้ง คีปกติ heal ปกติ แล้วก็ พี จี กระจกนะครับ โอเคครับ ไปพบกับการเล่น deck กำเกตกันเลยครับ
さあ、始めよう。
โอเคครับ ขอเลือกคันจิ เมคุโร่เป็นคู่ต่อสู้ของเรานะครับ เป็นคู่นางเอก วี เอส Last Boss นั่นเอง มือมาทรงนี้เก็บสองอุ้ยได้อยู่
スタンドアップ、ヴァンガード。スタンド
ヴァンガード。
เฮ้ย เราเริ่มก่อนวะทิ้ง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 ดอเหรอ
ドロー。
ทิ้งดอก่อนก็ได้
ライド。
จบ turn ครับ ไม่มีอะไรแล้ว
ターンエンド。
スタンドドロー。ライト。キル発動。キル発動。
มันใช้ ride line boost เหรอ
スペリオルコール。コール。キル。
โอ้แห่เลยเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
ตัวหน้าเราต้องแห่สู้มันครับ
ノー。
ドライブチェック。
ปล่อย ขอพระเอกหน่อย draw trigger
ダメージチェック。
แห้ง
ヴァンガードにアタック。
ปล่อย
ノーガード。ダメージチェック。
damage check เมเปิลโอ้แต่ละองค์
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จัว ทิ้ง
さあ、この子の出番よ。
ไรโด
ライド。
บลัสเตอร์ดาร์ก สกิลจาวลิน
スキル発動。
เปิด top กอง พี จี ว่ะ ช่างแม่งเอามาเชือด
ペリオルコール。
この勝負、私に分がありそうね。
สกิลบัตเตอร์ดักทำงาน
スキル発動。
retire หนึ่ง ตัวนี้มันบอกว่าไม่ใช่ดิต้องเป็นอีกตัวหนึ่งต้องเป็นไลน์ไลน์เกตสอง แต่ว่าถ้าเลือก retire เอานี่ลงไปแห่ ลอง แล้วเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเอาเรียกเอา rear guard เราตีแทน
コール。
ข้อ ข้อ
コール。
ข้อ ลองลองลอง
リアガードに。
ノーガード。
โอเคสวย
ヴァンガードに。
ตีแวน
ノーガード。
ドライブチェック。
ขอคีย์ซะหน่อย ขอคีย์ซะหน่อย
ドライブチェック。
ไม่มี
これが私のヴァンガード。
อืม
ダメージチェック。
ยังตีเข้าอยู่นะครับครั้งนี้หมื่นแปด
ヴァンガードにアタック。
คู่แข่งจะปาหมื่นมาไม่ได้ด้วย ต้องหมื่นห้า
ガード。
สกิล Painkiller ขอจั่วหน่อย
スキル発動。
เพราะมือไม่มีกันเลย
ターンエンド。
โอ้โอ้โห
スタンドアンドドロー。ライト。コール、コール。
โหพยายามตัดมันแล้วมันก็จะลงมาใหม่เนี่ย
リアガードにアタックだ。
เฮ้ยตัดเลียด้วยอะไรวะ
ノーガード。
มาแปลก
スキル発動。
อ๋อเออลืม โอ้ไม่ทันแล้ว มันมีเทคฮิตนี่
ヴァンガードにアタック。
ปล่อยครับปล่อยการไม่ได้
ノーガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
อย่าชี้ ฮิวว่ะ
パワープラス。
สวยแล้ว
ダメージチェック。
damage check การไม่ได้อะ โหนี่เรา
リアガードにアタック。
ฮะ
ノーガード。
ทำไมมันตัด rear วะอ๋อมันจะเอา text hit แต่มันก็ตี van ก็ได้เนี่ย
スキル発動。
ใช่ไหมมันไม่ได้บอกว่า hit rear มันบอกฮิตเฉยๆสงสัยอยากการันตีฮิต
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เธอของฉันจัว สำคัญทุกตัวเดี๋ยวขอคิดก่อน ถ้าจากรูปรูปประโยคตอนนี้ไอตัวนี้น่าจะสำคัญน้อยสุด
これで勝負を決める。ライド。
ไลโด กัมเกซื่อ
コール。
ข้อ โซบัส
スキル発動。
ปึ๊บ เชียร์ละ โหมันมาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ถ้าคอลงไปก็ แต่ว่าตอนนี้เรียกการเราขาดว่ะ เราปล่อยดีวะ คอคอก็ได้เพราะว่าต้องใช้เรียกการนะครับตอนนี้ไม่มีเรียเล่นเลย
スペリオルコール。
ใช้ skill กำเกต ใช้แบบเปลืองๆแม่งเลย
この勝負、私に分がありそうね。スキル発動。
skill ทำงาน คอเลยไปก็ตีได้ อ่ะกูคอดองไปเลย ใช่ไหม
スペリオルコール、パワープラス。
ได้ได้ แล้วคอนี่ลงไป
コール。
เล่นแบบฝืนๆ แต่ก็ได้อยู่ อ่ะยัดเลยหมื่นสี่
ヴァンガード。
ノーガード。
ถ้าแม่งได้ trigger ก็ไม่เข้าแล้ว
ダメージチェック。
โอเค
スキル発動。
ยัด แล้วจั่ว จั่วได้ดอสุดยอด
ヴァンガード、
ノ
ド ライブチェック。
very good ได้เช็ค
ドライブチェック。
ได้เช็ค
ヒールトリガー。
เออ ฮิว ฮิวเมเปิลไปเลยครับ ตัวหน้าได้ใช้ ให้นี่แล้วกัน
パワープラス。
จะได้กลายเป็นสองหมื่น ข้างนี้เผื่อไม่เข้าก็ตีเลียว
これが私のヴァンガード。
อาตักกือ
ダメージチェック。
อืม ตีแวนหรือตีเรียดีวะ อ่ะตีแวนอัดแวนแม่งเลย
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ปล่อยยาวๆเลยวะ
ダメージチェック。
เฮ้ย โอเวอร์ โอเวอร์มันลงไปแล้วเหรอ อ่ะ อัดแวน
ヴァンガードにアタック。
ガードだ。
เดี๋ยวพอมัน ride เป็นไอ้นั่นมาก็ retire คีย์ออกนะครับ
スタンドドロー。このターンで終わりにしよう。ライト。スキル発動。
มาแล้ว skill สุดน่ารำคาญ
この場は僕が制圧した。
โอเค retire คีย์ออก
スキル発動。コール。スキル発動。ヴァンガードにアタックだ。
หมื่นแปดเหรอ ไม่ยอมหรอก
ガード。
ป้องกัน ไอ้นี่เทค
ヴァンガードにアタック。
อ๋อ ยังใช้เทคเพิ่มคีย์ไม่ได้ใช่ไหม ถ้างั้นรอบแรกควรการหรือปล่อยดีวะ สองแปดก็สองได้ มันจะได้โยนให้เลียใช่ไหม แต่มันก็มีสิทธิ์ให้แวน ปล่อยก่อนก็ได้เราสอง dam นะครับเผื่อไม่ได้คีย์ก็ไม่
ノーガード。
ドライブチェック。
เป็นไรหรอก แต่อย่าได้เลย
ドライブチェック。
กูกลัว เออสวย
君に守りきれるかな。アタック。
โอ้ ท่ามันสวยดีว่ะ
ダメージチェック。
อุ้ย พี จี กระจกช่างแม่งไม่ได้ใช้
スキル発動。この場は僕が制圧。
ใช้เขาสองเพื่อลุกใช่ไหม
ヴァンガードにアタックだ。
อ่ะปล่อยก็ได้
ノーガード。
ドライブチェック。
ถ้าบางหนึ่งคี ถ้าคีนี่กูซวยเลยนะ
君に守りきれるかな。
เราต้องปล่อยงงๆไปก่อนนะเพราะว่ามือเราแบบอาจจะต้องเก็บไว้อะ
ダメージチェック。
พอรู้สึกกาดไปก็ไม่คุ้มยังไงไม่รู้ อันนี้ไม่น่าจะตีเลีย
リアガードにアタックだ。
เลียก็สำคัญดีโอ้ย แต่ขอกาด
ガード。
จะเก็บ painkiller ไว้แต่ต้องกาดแล้วแหละ เรา persona ไม่คุ้มอ่ะ
ターンエン。
persona
私のターン、ドロー。
ไม่ได้เนี่ยมาแล้ว
ペルソナライド。
persona ride
スキル発動。
กิลเมเปิล โอ้โหไอ้นี่บนมือเต็มเลย
ペリオルコール。
ไอ้เนี้ย persona ทั้งสนามอะ ใช้ skill กัมเกต โซบาส
このスキルで決着よ。
จัว จัวได้ดอกู กูเลยอย่างชอบ
ペリオルコール。パワープラス。
เสียดายบอร์ดตรงเนี้ยไอ้ที่โล่งๆเนี่ยทำไม่ได้เล่นไม่ได้ว่ะ ช่างมัน สามสามอัด
ヴァンガード。
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
แวน เฮ้ย ไม่ใช่ละ
パワープラス。
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
スキル発動。
ให้ยอมเกตก่อนเอาจั่ว กิวโซบาส ทิ้งหนึ่ง ทิ้งตัวมัน
スキル発動。
เพราะว่าอยู่บนมือเยอะเกินครับเปลืองทิ้งไปหน่อย
パワープラス。
งั้นเอาแวนศาสตร์เลยเผื่อได้โอเวอร์
ヴァンガードにアタック。
スキル発動。
ถ้าได้คิดสักหน่อยก็เปอร์เซ็นต์ชนะสูงกันนะเนี่ย
完全ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
อุ้ย heal trigger ว่ะ อ๋อให้พลังข้างนี้ จะได้ตีเข้า
パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
Critical Trigger ให้เมเปิลครับ
クリティカルプラス。
ห้าสามแล้ว
パワープラス。
คีใบหนึ่งนี่
ドライブチェック。
ใช่เลยนะ นี่ไง
クリティカルトリガー。
สั่งได้ด้วย โอเคครับแจกคีให้ข้างๆ
クリティカルプラス。パワープラス。
คู่แข่งจะได้จำเป็นต้องการทุกทาง เอาข้างที่น้อยสุดตีก่อนนะครับ
ヴァンガード。
ノーガー
เอ้ย ปล่อยเลยเหรอ
ダメージチェック。
เช็คสิ
ダメージチェック。
เช็คสื่อเรียบร้อยครับ
私の勝ちね。やった。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย